ถอดรหัสลับนะคะวิธีการที่ทำให้ผู้ชายหลงใหลคลั่งไคล้คุณนะคะแบบที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะก็มีความรู้สึกฉงนสนเท่มากนะคะกับผู้หญิงบางคนค่ะซึ่งเขาก็ไม่ได้สวยไม่ได้โดดเด่นอะไรทำไมมีผู้ชายมาติดพันเยอะมีผู้ชายหลงใหลนะคะจากการที่ได้ถอดรหัสมาแล้วนะจากประสบการณ์ที่ได้ยินนะคะหนึ่งค่ะเขาเป็นคนที่พูดเพราะพูดหวานช่างฉอเลาะนะคะเอาใจเก่งค่ะแล้วไม่ได้เป็นคนพูดในทาง negative ที่ทำให้บรรยากาศความรักนั้นเสียค่ะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าฉันเป็นคนหยาบคายฉันเป็นคนตรงๆอาจารย์เปิ้ลว่าคำพูดหยาบคายคำพูดแรงๆเนี่ยบางทีมันมันก็ฟังได้แหละนะคะแต่ถามว่าฟังนุ่มนวลฟังสบายๆอยากจะนอนฟังเสียงนี้ทั้งคืนไม่มีใครอยากฟังเสียงกระโชกโฮกฮากด่าทอหยาบคายอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งตัวเราเองเหมือนกันนะคะมันก็ใจเขาใจเรานะคะฝึกที่จะเป็นคนที่พูดหวานฝึกที่จะเป็นคนที่พูดเพราะพูดสร้างสรรค์พูดให้กำลังใจแน่นอนค่ะว่าผู้ชายชอบได้ยินเสียงแบบนี้เพราะว่ามันผลักดันความเป็นผู้ชายภายในตัวของเขาออกมาแล้วเราก็สะท้อนภาพความเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานน่าทนุถนอมนะคะเราก็อยากอยู่ใกล้พอนึกถึงคุณปุ๊บนึกถึงเสียงหวานๆนึกถึงกำลังใจนึกถึงคำพูดที่คุยกันแล้วแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะสองไม่ได้พร้อมตลอดเวลาเพื่อคุณค่ะเพราะอะไรคะเธอมีตารางชีวิตเป็นของเธอเองเธอมีเวลาทำงานเธอมีเวลาที่ต้องไปฟิตเนสเธอมีเวลาที่ต้องอยู่กับครอบครัวเธอมีเวลาที่ต้องเลี้ยงหมาเธอมีเวลาที่ต้องไปกับเพื่อนเพราะฉะนั้นคุณจะโทรเวลาไหนก็ได้ไม่ได้ค่ะเพราะเธอจะไม่พร้อมคุณอาจจะต้องโทรถึง สามสี่ สายทีเดียวค่ะถึงจะสามารถ connection กับเขาได้เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เหมือนกันผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะคะทำตัว standby ทำตัวพร้อมกลัวเสียเขาไปยิ่งคำพูดนี้นะถ้าคุณรู้สึกว่ากลัวเสียผู้ชายคนนี้ไปแปลว่าคุณเสียผู้ชายคนนี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วรวมถึงการเสียเสน่ห์ในตัวตนของคุณด้วยอาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าทำไมจะต้องกลัวเสียเขาไปในเมื่อในโลกใบนี้มีผู้ชายมากมายและจิตวิทยาข้อหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลพูดในหลายคลิปเลยนะคะนั่นก็คือมนุษย์เราต้องการไขว่คว้าของที่เกินเอื้อมมนุษย์เราต้องการของที่ได้มาโดยยากมนุษย์เราชอบอะไรที่มันดูโรแมนติกคือมันไม่แน่ไม่นอนเธอจะรักฉันหรือเปล่านะแต่เธอรู้สึกว่ากลัวเสียเขาไปทำยังไงดีเสน่ห์คุณหายไปแล้วเขาก็มีโอกาสจะไปเพราะคุณกลัวเสียเขาไปเขาเลยจำเป็นต้องไปตามความเชื่อของคุณนั่นเองแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไปก็ไปอยู่ก็อยู่คนรอรักฉันอีกเยอะแยะตรงนี้แหละเสน่ห์มาเลยค่ะเพราะว่าความรู้สึกที่ว่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปไหมนะมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างเซ็กซี่มากพยายามเพิ่มความเซ็กซี่ตรงนี้เข้าไปนะคะโดยความรู้สึกมั่นใจที่ว่าเธอต้องรักฉันสิมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วถ้าเธอไม่รักฉันใช่ไหม bye นะคะคิวถัดไปกำลังรออยู่ตรงนี้แหละทำให้เสริมเสน่ห์มากนะคะต่อมาสามค่ะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มีอารมณ์ที่มั่นคงไม่เป็นผีบ้าไม่ใช่คนที่แบบแม่งกูควบคุมอารมณ์ไม่ได้ละเธอต้องเข้าใจฉันสิฉันจะด่าแบบนี้ฉันจะคิดอย่างนี้ฉันจะแรงแบบนี้เหนื่อยค่ะอยู่ใกล้กับคนแบบนี้เหนื่อยไม่ใช่เฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงนะอาจารย์เปิ้ลว่าถ้าใครอยู่ใกล้คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้สติแตกเป็นผีบ้าผีบออย่างเงี้ยอาจารย์เปิ้ลว่าเหนื่อยทุกคนกลายเป็นว่าเวลาอยู่กับเราเนี่ยเขาคอยระวังตัวเวลาห่างคุณคือความสบายใจปล่อยไว้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่มีอารมณ์มั่นคง นะไม่ได้ว่าโอ้โหโกรธง่ายหายเร็วแล้วอ้างว่าโกรธง่ายหายเร็วบางทีมันเสียความรู้สึกไปแล้วอะหรือว่าเป็นคนที่ปากเร็วปากเก่งชอบตำหนิติเตียนอันนี้เหมือนกันเขาไม่ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคือความสบายใจของเขาและมีอารมณ์ที่มั่นคงค่ะเช่นสามารถปรึกษาได้ทำเรื่องผิดนิดหน่อยก็พูดกันแบบเหมือนคนทั่วไปอะคุยกันเบาๆแบบเอ้ยอันนี้ไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ผู้ชายเนี่ยเกรงใจและทำให้เราเนี่ยมีค่าขึ้นมาทันทีเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่พอที่จะคุยกันอย่างตรงไปตรงมามันเลยทำให้ความสัมพันธ์สามารถไปต่อได้นั่นเองแต่ใครที่แบบอารมณ์พุ่งพรวดโอ้โหได้หมดเลยอาจารย์เปิ้ลเห็นแล้วจบไม่ค่อยสวยแล้วค่ะถึงแม้จะคุยว่าฉันเก่งอย่างนี้แต่ว่าแฟนอยู่กับเราแล้วไม่สบายใจเราโอเคเหรอแฟนอยู่กับคนอื่นแล้วสบายใจกว่าเราโอเคเหรอเราไม่โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเขตสบายใจให้กับแฟนเป็นเขตความสุขให้กับคนรักเราด้วยอารมณ์ที่มั่นคงของเรานั่นเองไม่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะสบายๆนะคะปล่อยได้ปล่อยผ่านได้ผ่านนะคะเขาจะทำให้เขาเนี่ยติดหนึบอยากอยู่ใกล้กับคุณนั่นเองค่ะสามผ่านไหมคะถ้าใครสามผ่านเขียนมาอวดอาจารย์เปิ้ลได้นะคะแต่ถ้าใครอยากรู้ทางลัดนะคะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สจิตวิทยาความรักทักมาที่ inbox แฟนเพจของอาจารย์เปิ้ลนะคะรวมถึงแน่นอนค่ะคำพูดสำคัญมากพลังคำพูดค่ะถ้าคุณมีพลังคำพูดตรงนี้แล้วนะคะจะทำให้คุณนั้นสามารถดึงดูดการเงินการงานความรักและสิ่งต่างๆได้ทักมาซื้อนะคะกับอาจารย์เปิ้ลนะคะเป็นหนังสือที่ดีมากคู่ควรที่จะมีติดบ้านติดเรือนเอาไว้ค่ะท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอทุกคนโชคดีในความรักรักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับความรักค่ะไม่มีอะไรที่คุณมีไม่ได้ไม่มีอะไรที่คุณเป็นไม่ได้คุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่คู่ควรรักแท้มีจริงค่ะ